สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาวเน็ตสงสัย แฟนหนุ่มคนใหม่ ใช่คนนี้หรือเปล่า ฮั่นแน่ แฟนหนุ่มคนใหม่ที่ขวัญอุษามณีพูดถึง คือเลขารัฐมนตรีคนนี้หรือเปล่านะ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองกันอย่างมาก ก่อนหน้านี้นางเอกคนสวย ขวัญอุษามณีได้ออกมาเปิดใจเรื่องความรักครั้งใหม่ ผ่านรายการสามแซ่บ โดยเธอได้บอกใบ้ถึงนิสัยแฟนหนุ่มคนล่าสุดว่า เขาเก่ง ฉลาด รักความยุติธรรม พอมีคนมาเป็นหลักให้เรา ไม่ใช่ตำรวจ เป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นคนดี เป็นหน้ากากทักซิโดของขวัญ แฟนหนุ่มคนนี้เป็นรุ่นพี่ แต่ขวัญเองยังไม่อยากเปิดตัว เพราะการเปิดตัวไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตขวัญ และคนที่อยู่ข้างเรา มันปวดหัวซะด้วยซ้ำ ถ้าวันหนึ่งเกิดมีปัญหา ความคิดเขาคิดอะไร จะได้วิเคราะห์แค่ความรู้สึกเขาและเรา จะไม่มีตัวแปรจากสิ่งแวดล้อมภายนอก คนโน้นพูด คนนี้พูด หรือเป็นข่าว ในรายการหนุ่มกรรชัยซึ่งเป็นพิธีกรได้ยื่นภาพในโทรศัพท์ให้ขวัญดู พร้อมทั้งบอกว่า ทำไมพี่ถึงรู้ รู้หรือเปล่า เมื่อไม่นานมานี้ไปเจอคนหนึ่ง อยู่ดีๆ เอาแอลกอฮอล์ของขวัญอุษามณีมายื่นให้ ขวัญฝากมาให้ครับ เลยถึงบางอ้อ คนนี้พี่จะไม่บอกใคร พี่สัญญา คนนี้โอเคนะ เขาเป็นผู้ใหญ่ และมีความยุติธรรม จากข่าวที่ออกไปทำให้หลายๆคนไปไล่ย้อนภาพในอินสตาแกรมของขวัญ เมื่อวันที่เธอเข้ารับตำแหน่งที่ปรึกษานายกสภาทนายความ มีชายหนุ่มใส่ชุดข้าราชการยืนอยู่ไม่ห่างกาย หนุ่มคนดังกล่าวมีนามว่า ร้อยตรี ธนกฤษ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แต่จะใช่แฟนของหนุ่มขวัญที่พูดถึงหรือไม่ อย่าเพิ่งเดาออกทะเลกันไปจะดีกว่า ต้องรอให้สาวขวัญออกมายืนยันด้วยตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก โพสจัง ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ